สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม พร้อมด้วยเจ้าชายอับดุลมาติน อิบนีซุลตัน ฮาจี ฮัสนันโบเกีย มูอิสติน วัดดอละ พระราชโอรส ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม พร้อมด้วยเจ้าชายอับดุลมาติน อิบนีซุลตัน ฮาจีฮัสนันโบเกีย มูอิสติน วัดดาวละ พระราชโอรส ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ในโอกาสนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงร่วมพระราชพิธีรัชดาภิเษกของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม พระองค์ที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม ทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย ในฐานะพระราชอาคันตุกะ และเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงหลายครั้ง และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม และเจ้าชายอับดุลมาติน อิบนีซุลตัน ฮาจีฮัสนันโบเกีย มูอิสติน วัดดาวละ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน และเสด็จเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ณ กรุงเทพมหานคร นับเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างพระราชวงศ์ของทั้งสองประเทศ ประเทศไทยและบรูไนดารุสลาม สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้ จึงนับเป็นเหตุการณ์สำคัญเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบ สี่สิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างทั้งสองประเทศ และเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ทั้งสองประเทศจะได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น และขยายความร่วมมือในด้านต่างๆ เพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ ทั้งในระดับทวิภาคี และในกรอบความร่วมมืออาเซียน โดยเฉพาะด้านการค้า การลงทุน อุตสาหกรรมฮาลาล การท่องเที่ยว และการพัฒนาด้านการเกษตร ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป สมเด็จ